ใช้วิธีการยกเข่าขึ้นมา ดึงเข้าหาตัวหนึ่งครั้ง ครับ ดึงสองโอเค10ครั้งเตรียมเริ่ม หนึ่งครับดึงสอง หก เจ็ดครับไปแปด ที่ดึงขึ้นมาหน้าต่อไปพับขาไปด้านหลังนะครับ พับขาไปด้านหลังจับข้อเท้าดึง ห้าดึงก็หาตัวนะครับ หก เจ็ด แปด ตรงนี้เลยครับหลังเส้นเลยครับนี่เลยนักกีฬาหันหน้ามาเท้าไหนก็ได้ครับเท้านำเท้าตาม อันนี้วางเต็มเท้า
พอต้องบอกกูนะ ไม่เข้าที่นะแล้วกูเข้าจะเข้าไงแล้วเนี่ย
ระวัง
โอ้ยกูก่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆพ่อทดลองวิ่งโอ้ใจเย็นๆกลับมานี่กลับมานี่ ระวัง ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มามือไหน มือไหน ดีๆ โอเคไม่มีตังค์ให้
ระวัง
นักกีฬา
ไปแล้วครับ